บรรยากาศสุดเศร้า เปิดบรรยากาศสุดเศร้าเคลื่อนร่างอ๋อม อรรคพันธ์ขึ้นสู่เมรุ เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่วัดท่าทอง เจ้าหน้าที่ได้ทำการเคลื่อนร่างของอ๋อม อรรคพันธ์รอบเมรุจำนวน สาม รอบ ในขณะที่ดาเรียเชฟรุกภรรยาถือรูปภาพของอ๋อม มีคุณพ่อและคุณแม่ของดาเรียร่วมในพิธีฌาปนกิจในครั้งนี้ด้วย เมื่อเสร็จสิ้นการเคลื่อนรอบ เจ้าหน้าที่ได้ยกหีบศพขึ้นตั้งบนเมรุเพื่อเพื่อรอประกอบพิธีฌาปนกิจในเวลา สิบห้านาฬิกา ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับการจากไปของพระเอกอ๋อม อรรคพันธ์ และส่งกำลังใจให้ครอบครัวและคนที่รักค่ะ คุณผู้ชมสามารถส่งคอมเมนต์เข้ามาส่งกำลังใจให้กับพวกเขากันได้ ขอขอบพระคุณที่ติดตามรับชมกันนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ